คำพูดทหารเวียดนามทำไทยจุกอก แนะดูลาวเป็นตัวอย่าง เขาปราบฮุนเซนได้ รู้ไหมว่าลาว ประเทศที่เล็กกว่าไทย กองทัพก็เล็กกว่า แต่กลับจัดการฮุนเซนจอมก้าวร้าวของเขมรได้อยู่หมัด ย้อนไปปี 2560 เขมรเคยมีปัญหาชายแดนกับลาว ใช้มุกเดิมๆ คือให้สื่อโจมตีว่าลาวล้ำแดนก่อน แต่ดันเจอท่านทองลุน ศรีสุลิต นายกลาวเอาจริง สั่งปิดด่านชายแดนพร้อมส่งทหารตรึงกำลังทันที ผลคือฮุนเซนต้องรีบบินไปเจรจาด้วยตัวเองที่เวียงจันทน์ และจับมือแถลงข่าวร่วมกันต่อหน้าสื่อเลย ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าทองลุนใช้เงื่อนไขอะไร แต่ที่แน่ๆ คือบีบฮุนเซนให้อ่อนข้อได้สำเร็จ ทหารลาวยังเคยแนะนำไทยเลยนะว่าให้ดูลาวกับเวียดนามเป็นตัวอย่าง บอกว่าลาวแม้จะเล็กแต่ก็เล็กพริกขี้หนู ไม่ยอมให้เขมรมาล้ำเส้น แถมยังโต้ตอบเด็ดขาดกว่าไทยเยอะ ทั้งลาวและเวียดนามเขาจะใส่ก่อนเลยถ้าโดนรุก แล้วค่อยมาคุยกันทีหลัง ผิดกับไทยที่ทหารลาวมองว่าใจเย็นเกินไปมากๆ เพราะชาวเวียดนามเองยังรู้เลยว่าไทยต้องเด็ดขาดกับเขมรถึงจะจบ ไม่ใช่ยอมอ่อนข้อ เห็นแบบนี้แล้วคิดยังไงกันบ้าง